จึงมาพรากเธอ
แดง แดงแดงร้องไห้ทำไมอ่ะ เป็นอะไร บอกนางเฟื่องมาสิ เป็นอะไรฮะ อุ้ยแล้วทำไมตัวเลอะเทอะอย่างเงี้ย นี่ไปล้างหน้าล้างตัวก่อนไป อะไร อะไรใครเป็นอะไร แม่ สายเป็นอะไรอ่ะ ไหนแดง พานางเฟื่องไปดูสิไป แม่อยู่ไหน ไปเลยเงียบๆนะ
เงียบเสียง ไอ้สาย อย่าส่งเสียงดังไม่ได้
แดงรออยู่ตรงนี้นะ ถ้านางเฟื่องเป็นอะไรไปวิ่งหนีไปเลยนะ
เงียบ วันให้ ไม่เรา ข้าบอกให้เงียบไง
ซ้าย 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 ซ้ายลุกขึ้นซ้ายไหวไหมลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วซ้ายซ้ายซ้ายเร็วเร็วเร็วไหวกัน อย่าเข้ามานะ ไปไกล ไป ไปซ้ายอย่าเข้ามานะ ไปซ้ายไปเรียนใหญ่กัน ไปแดง
โถ่เว้ย
ในจัน เสร็จไวจริงนะพี่ อุ้ย ในจันทำข้าทำไมอ่ะ
ข้าบอกให้เอ็งเฝ้าต้นทางอยู่ตรงนี้เอ็งมัวไปที่แห่งใดมาหรือวะ
ในจันให้ข้าเฝ้าต้นทาง
นั่นแล้ว และใหญ่เอ็งไม่อยู่ดูต้นทางเว้ย
ข้าเฝ้าต้นทางอยู่ และเห็นยายอ่ำเอามาเก็บใบพลูข้าจึงทำทียกกระจาดใบพลูไปส่งนางอ่ำที่ในครัวและข้ากลับมาเฝ้าต้นทางให้นายท่านแต่
ยังจักมาเถียงไม่เว้นคำ เอ็งเฝ้าของเอ็งอย่างไรกันนางเฟื่องทะลุมาถึงนี่ได้ เอ็งหรือไม่ ร้อยไม้มาหลังกูดิ นางเฟื่องประเคนเสียเต็มรับ ปล่อยไว้เห็นตีจากไม่ได้การ รอโลมเลียมด้วยคำหวานให้โอนอ่อน ข้าคงไม่สมหวัง เห็นที ข้าจะต้องสั่งสอนนางเฟื่องให้สำนึกที่ตัวข้าเองเสียแล้ว
มีการใดบัว
นายสำลีให้บ่าวเอาผลไม้มาให้หลวงท่านขอรับ
จงบอกข้าที นางเฟื่องอยู่ที่ใด
นายเฟื่องอยู่ที่บางล่างขอรับเฝ้าเรือกับนายทองอิ่ม วันนี้นายสำลีออกเรือไปด้วยกับนายทองทัดขอรับ
ไอ้บุญไอ้บัว ออกเรือไปบางล่างบ่เดี๋ยวนี้
นี่กางเกงฉันตัดไปให้ทองทัด ให้แดงเอาไปใส่ก่อน แล้วนี่ผ้าของฉันสายเอาไปใส่ซะนะ อย่ากลับไปที่เรือนนะ มันอันตราย แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าให้สะอาด เดี๋ยวไปหายายอ่ำ หายาทาแผลกันไป
เร่งฝีพายก็สิเว้ยไอ้บุญไอ้บัว
ออกไปนะ
พี่เพิ่งจะเหยียบเข้าห้องมา น้องเจ้าจะผลักไสพี่ออกไปฉันใด
ออกไป
เจ้านี่ หวนหาแต่หลวงพิพิธราชเสนาหรืออย่างไร สมด้วยเจ้าคงยังไม่รู้ ที่มันหายหน้าไปนั้น เป็นเพราะมันมัวไปเฝ้าหญิงงามอยู่
ถ้าอยากจะพูดก็ออกไปพูดข้างนอก
จะพูดให้เจ้าฟัง ที่เจ้าทำขึงขังกับพี่ คงเป็นด้วยหลวงพิพิธไม่ได้แจ้งความจริงแก่เจ้า ว่ามันนั้นผูกสมัครรักใคร่ด้วยแม่พุทธซ้อนบุตรีพระยาราชาเศรษฐี นี่ถึงกลับไปเฝ้าอยู่ทุกวันไม่ได้ขาด
ฉันไม่ต้องการฟัง ออกไป
อ๋อ อยากเปิดประตู เดินขึ้นมาเปิดสิเฟื่อง
เอานี่ ปล่อยนะ
อย่าปิดไปนะ
ปล่อยฉันนะช่วยด้วย ปล่อย ปล่อยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไป
ช่วยด้วย
กว่าจะได้เชยชิมแม่ มันจึงยากเย็นนัก ราวกับจักได้ชิมแกงคั่วที่ทั้งเผ็ดทั้งร้อน พี่ คงกินข้าวได้มากนัก
นางเฟือง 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 นางเฟือง